พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เชอรี่โมบาย Value Your Lifestyle
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมในช่วงเกาะติดชีวิตช่าง ทุกวันอังคารแบบนี้นะคะ ที่หน่งจะพาท่านผู้ชมมาร่วมพูดคุย เพื่อรับฟังมุมมองดีๆ จากเพื่อนช่างคนพิเศษของเรา และตอนนี้ค่ะหน่งอยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี มาพบกับเพื่อนช่างครอบครัวหนึ่งค่ะ แม่สังเกตได้เลยนะคะว่าจะมีพี่ผู้หญิงค่ะที่เป็นภรรยาเนี่ยโอ้โหลีลาในการขายเนี่ยพูดจาฉะฉานน่าฟังมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร่วมพูดคุยเพิ่มเติมค่ะ ว่าเขามีมุมมองดีๆ ในการบริหารธุรกิจอย่างไร ไปพูดคุยกับเขาเลยดีกว่าค่ะ ท่านผู้ชมคะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าเราได้มาพบกับร้านร้านหนึ่งคือร้านญาดา อิเลคทริคค่ะ ที่คนขายนี่พูดเก่งๆนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาคุยเชิงลึกกันเลยค่ะ กับครอบครัวเขาว่าเขาเนี่ยพูดเก่งอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่ามีแนวคิดอย่างอื่นในการบริหารธุรกิจด้วยนะคะ ต้องขอต้อนรับพี่จ้อยแล้วก็พี่ปุ๊ด้วย สวัสดีค่ะ
สวัส ดีค่ะ
แล้วพาตัวเล็กมาด้วย ตัวเล็กชื่ออะไรอะคะ
ชื่อน้องอะไร
ชื่ออะไรคะลูก อันนี้เป็นเถ้าแก่เนี้ยคือเป็นเจ้าของร้านเลย ค่ะอ่ะ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องสถานที่กันนิดนึงหูร่มรื่นแล้วก็เงียบสงบมากๆเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนอะคะ
ลายพระหัตถ์นะคะ
อืม
อ่าเป็นลายพระหัตถ์ของ เสด็จพ่อรห้า
ค่ะ
ค่ะคือเมื่อก่อนสมัยก่อนอะ อ่าตรงเนี้ยมันเป็นเคยเป็นท่าน้ำอะค่ะ
โอ้เหรอคะ
ค่ะ แล้วเสด็จพ่อรห้า
อู้ดูไม่ออกเลยเนาะค่ะ
ท่านนั่งเรือมาแล้วท่านมาลงที่นี่
อืม ค่ะ
พอมาลงที่นี่เสร็จปุ๊บ ท่านก็จะต้องต่อเกวียนไป อีกทีนึงอะค่ะ
ค่ะอ๋อ
ตรงนี้ท่านก็เลยแบบพอท่านลงปุ๊บท่านก็มา
ช่วงที่ทรงมีเวลาว่าง
ใช่ใช่
ท่านก็ไม่ได้มีโอกาสขีดเขียนเป็นลายพระหัตถ์อย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งอนุสาวรีย์ใช่ไหมคะ ลายพระหัตถ์ของสมเด็จพ่อรห้า
ค่ะ
เนาะ ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นคนปราจีนบุรีโดยกำเนิดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เป็นคนท้องที่เลย ทีนี้เนี่ยเราเรียนจบการศึกษาด้านไหนมากันบ้างคะ
ผมจบอ่า อิเล็กทรอนิกส์เป็นเทคนิคคอมพิวเตอร์
ค่ะ อื
ครับ
ม ค่ะ แล้วพี่ปุ๊
จบการตลาดค่ะ
โอ้ เป็นสาวการตลาด ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องดาวเทียม หนูขออนุญาตเท้าความกันนิดนึงค่ะ ว่าแต่ละท่านเนี่ยประกอบอาชีพอะไรกันมาก่อนนะคะ
ก็เมื่อก่อนก็จะทำงานเป็นพวกออฟฟิศอะไรเยอะอะค่ะ
ค่ะ
จะไม่ค่อยเป็นธุรกิจตัวเองไงจะเป็นลูกจ้างเขาซะส่วนใหญ่อะค่ะ
อืม อ
ทำที่นี่เบื่อก็เปลี่ยนอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ืม ก็คือตลอดมาเนี่ยก่อนหน้านี้คือเป็นพนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ยเหรอคะอืมแล้วตัวพี่จ้อยล่ะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ผมก็จะทำเกี่ยวกับเคเบิลทีวีท้องถิ่น
ค่ะ
คือช่วยน้าเขาทำก็ต้องดูแลห้องส่ง
ค่ะ
เครื่องส่งของเราแล้วก็ไป service ข้างนอก อ่า กลางแจ้งอะครับ ก็คือเข้าบ้านลูกค้า
อืม ค่ะ
ก็เดินสายเข้าบ้านลูกค้าอะไรเงี้ย
ณตอนนั้นที่เราทำธุรกิจเคเบิลเนี่ยเรามีปัญหาอุปสรรคอะไรในการทำงานบ้างไหมคะ
ปัญหาก็จะเป็นพวก ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ที่มันเสียบ่อยๆ แล้วก็คือต้อง
อืม
ขึ้นเสาสูงๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เสาแรงสูงมันก็อันตรายฮะ
อืม
บางทีก็ต้องต้องใช้ความระมัดระวัง
ค่ะ
เยอะ <laughs> เยอะกว่า
เยอะกว่าปกติอย่างเงี้ยเหรอคะเคยมีเหตุการณ์ตื่นเต้นอะไรบ้างไหมคะ
เยอะกว่าปกติครับเพราะว่ามัน มีที่ว่า ช่างเขามาเดินนะฮะ ช่างที่มาเดินสายเนี่ย
ค่ะ
บางทีก็จ้างซับมาเดิน ก็เขาเดินเดินสายแบบไม่ระวังก็โดนไฟช็อต
อืม
ไฟช็อตแล้วก็
โอ้
ตกดีนะคือเขาเอาบันไดเขี่ยลง
ค่ะ
ลงน้ำได้ได้ทัน
อ๋อ
<laughs> ไม่งั้นก็คงเสียชีวิตนะฮะ
อืมโอ้โหก็
อันตรายครับ
ฟังดูเป็นงานที่มีความเสี่ยงเหมือนกันเนาะ
เสี่ยง
อยู่กับเสาแรงสูงด้วยฮะ
ค่ะอืมอ่ะแล้วตัวพี่ปูเองอะค่ะอย่างที่บอกหน่งว่าเป็นพนักงานออฟฟิศ การที่เป็นพนักงานออฟฟิศ ได้เงินเดือนทุกๆเดือนมันเอ๊ะในความรู้สึกหน่งรู้สึกเพราะหน่งก็เป็นพนักงานออฟฟิศเรารู้สึกว่าชีวิตมันดูไม่โลดโผนมากเราเจออุปสรรคปัญหาอะไรในการทำงานบ้างไหมคะ
ก็มีแบบ เจ้านายอะค่ะแล้วก็เพื่อนร่วมงานคืออย่างแบบทำงานไม่ตรงกันแบบความความคิดเห็นไม่ตรงกันก็มีแบบอาจจะแบบทะเลาะกันบ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะในนั้น
ค่ะ อืม อืม
แล้วบางทีเจ้านายแบบ อ่าอย่างทำงานห้างอะพี่เจ้านายมันก็คือแบบจะหลายคนไง
ค่ะ อืม
สิบคนอย่างเงี้ยคนนี้สั่งอย่างนี้อีกคนนึงสั่งอย่างนี้คือคำสั่งเขาแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันพอเราทำตามคนนี้ปุ๊บอ้าวทำไมไม่ทำตามพี่
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะมันก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยคือเจ้านายหลายคนบางทีมันก็
อื ม
เบื่อเบื่อเหมือนกันนะคะ
อืม
ทำตามใครก็ไม่ถูกใจสักคนหนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ เพราะเราเป็นยังเป็นลูกจ้าง
ใช่
ยังไม่ใช่ธุรกิจของเราเอง มันเกิดจะมีเจ้าของมีเจ้านายมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืมความคิดเห็นไม่ตรงกันทีก็เป็นปัญหาทีนึง
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะที่เรามีความคิดแวบเข้ามาว่าเราอยากจะมีธุรกิจเป็นของตนเอง
มันมันมาจากการ คือลูกค้าเขาก็ เริ่มเริ่มเริ่มหันไปติดจานเยอะ
อืม
คือบ่นเพราะว่าคือเคเบิลเราสัญญาณมันเสียบ่อยนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เริ่ม
เสียในที่นี้นี้ปัญหาเป็นยังไงบ้างคะ
ปัญหาคือเสียจากกลางสายสายมันขาดหรืออุปกรณ์เสียแล้วเรา ไปทำให้เขาไม่ทันเวลาเงี้ยอุปกรณ์ยังไม่มาอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ครับ ก็ ลูกค้าก็ดูไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็จะเปลี่ยนใจ
ว่าลูกค้าก็หันไปติดจานเยอะ
อ๋อ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะ อย่างน้อยเรารับไว้คือลูกค้าเปลี่ยนใจก็คือรับมาติดกับเราบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะพี่จ้อยทำเคเบิลเนี่ยอยู่นานกี่ปีอะคะ
ก็อย่างเรา เป็นสิบปีนะฮะ
อืมอุ้ยก็นานนะคะเนี่ย
ก็คือฮะ
อืม
ตั้งแต่อายุยี่สิบ ยี่สิบ
ค่ะทีนี้พอทำมาแล้วเป็นสิบกว่าปีเนี่ยก็เริ่มมีความคิดว่าแม่มัน <tsk> ดูแล้วเหมือนแบบว่าเคเบิลเนี่ยจะค่อนข้างมีปัญหาจุกจิกบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วนี้เราเริ่มต้นยังไงพอเริ่มรู้สึกว่าเคเบิลเนี่ยไม่น่าจะใช่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือลูกค้าหันไปไปติดจานกับเจ้าอื่นหมด
ค่ะ
โดยที่แบบเราเราก็ติดจานได้นะอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็เริ่มรับรับไปมั่งคือลูกค้าเขาต้องการเปลี่ยนใจจริงๆเราก็ไปรับติดอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือมันก็ทุกวันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นจนแบบ เออ
คือหมายถึงว่ามีคนมาถามอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
มีคนมาถามว่าแบบอยากติดจานอยากติดจาน
ใช่ใช่
แล้วมันก็เริ่มมากกว่าอยากติดเคเบิลละ
ใช่ครับ
อ๋อ
เคเบิลมันจะเสียบ่อยอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยตัวพี่จ้อยเองเนี่ยเอาความรู้ด้านดาวเทียมมาจากไหนอะคะ
ก็เริ่มทำมาตั้งแต่สมัยที่วางระบบเคเบิล ก็คือเป็นงานระบบหอพักอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็ตรงไหนที่ว่าสัญญาณเคเบิลเราเข้าไม่ถึงเราก็ไปวางระบบให้เขา
ค่ะ อื
โดยไปตั้งจานเสริมอะไรเงี้ย
ม คือเดี๋ยวนะคะสำหรับบางท่านที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจคือเคเบิลเนี่ยก็มีมีบางที่ที่เข้าไปไม่ได้เหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเพราะมันต้องเดินสายเข้าไปไงฮะ
อ๋อ อืมเข้าไม่ถึงก็ต้องเอาดาวเทียมมาช่วยเสริมแบบนี้เหรอคะอืม
ใช่ใช่ครับ เอาดาวเทียมมาผสมกับพวกปีกทีวีสมัยก่อนนะฮะ
ค่ะ
ก็ ดูได้สิบช่องยี่สิบช่องอะไรเงี้ย
อื
ครับ
มก็เลยเริ่มรู้จักจานดาวเทียมตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาใช่ไหมคะแล้วการที่เราเรียนจบด้านอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์เนี่ยมีส่วนช่วยด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ ก็จริงๆมันก็ไม่ได้ตรงสาขาเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะว่าที่เรียนมามันจะเน้นเกี่ยวกับทางโปรแกรมคอมพิวเตอร์
อืม
อิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยพวกซ่อมคอมอะไรเงี้ย
แต่ก็ทุกทุกอย่างก็ต้องมาเรียนรู้จากประสบการณ์การทำงานทั้งนั้นเลย
อ่า ครับใช่ครับ
ค่ะทีนี้ตอนนั้นนี่มีเริ่มแบบว่ารับงานมาบ้างเพราะมีลูกค้าถาม
ใช่
แล้วทางพี่ปุ๊ล่ะคะได้มีส่วนช่วยอะไรตรงนี้หรือยัง
ช่วงนั้นคือยังอะค่ะเพราะเรายังทำงานของเราอยู่
อืม ค่ะแล้วได้มีคุยกันบ้างไหมว่าเขาเริ่มประสบปัญหาทางแบบว่าธุรกิจเคเบิลแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบ้างไหมคะ
ก็มีคุยบ้างอะค่ะ
ค่ะ
ก็บอกอืมถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ไม่เอาดีกว่า
อืมตอนนั้นพี่ปูให้คำแนะนำเขาแบบนี้เหรอ ว่าถ้าเกิดไม่ไหวก็
อืม
ไม่ต้องทำ
ใช่เพราะเคเบิลคือเรามองแล้วคือมันไม่น่าจะโอเคไง
ค่ะอืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือก็ไม่ได้ชอบมาตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมตอนนั้นเรามีความรู้สึกกับธุรกิจเคเบิลยังไงอะคะพอหลังจากที่พี่จ้อยเขาเริ่มเจอปัญหาอะไรแบบเนี้ย
มันไม่น่าจะโอเค ค่ะ
อืมทำไมถึงมีความรู้สึกว่ามันไม่โอเค
เพราะว่า อืมช่วงที่ตอนเรามาดูแลเต็มเต็มที่อ่ะคืองานจานเขาเริ่มบูมเข้ามาค่ะแล้วสัญญาณเขาโอเคกว่าเสียเงินครั้งเดียวแล้วดูฟรีตลอดอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อ๋ออืม อืม
กับเคเบิลเราต้องจ่ายรายเดือนทุกเดือนทุกเดือนมันก็คือมันไม่ไหวอะค่ะ
อืมเราก็เปรียบเทียบและเห็นความแตกต่างแบบนี้
ใช
ก็เป็นนัก่การตลาดด้วยสิใช่ไหมเรายิ่งเปรียบเทียบแล้วเห็นภาพชัดเจนเลยใช่ไหมคะอ่าทีนี้พอว่ามีการเริ่มแบบว่ารับงานเข้ามาบ้างอะไรแบบนี้ค่ะเริ่มธุรกิจจานดาวเทียมของเราเองเนี่ยแบบเต็มตัวเนี่ยเราเริ่มอะไรบ้างคะ
เริ่มตั้งแต่คือว่าลูกค้า แต่แรกก็คือยังไม่มีหน้าร้านก็คือลูกค้า ติดต่อมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
โอ้เรายังไม่มีหน้าร้านเลยเหรอคะก็คือรับสายกิ้งกลางแล้วก็ออกไปทำให้เขาแบบนี้เอาแล้วเราเอาความเชื่อมั่นอะไรมาได้ยังไงจากลูกค้าอะคะ
รับสายเนี่ย ใช่ใช่ ลูกค้าเขาปากต่อปากครับ
อืม
คือเราไปทำเขาเห็นฝีมือเราตั้งแต่เราทำเคเบิลเนี่ย
ค่ะ
คือเราไปเดินสายอะไรเงี้ยภายในเงี้ยก็เก็บงานเรียบร้อย
อื
เขาก็มั่นใจในฝีมือเราอะไรเงี้ยเขาก็ปากต่อปากไปบอกเพื่อนบ้านอะไรเงี้ย
ม ค่ะ แล้วมาเริ่มต้นมีหน้าร้านเป็นของตัวเองยังไงคะ
ก็เริ่ม เออเรามาเริ่มคิดว่า เราทำเคเบิลเราบางทีเราอาจจะเบื่อสักวันอาจจะเลิกไปอะไรเงี้ย คือเราต้องมีอะไรรองรับ
ค่ะ
ไว้คือแล้วลูกค้าเราก็เยอะขึ้นแล้วทุกวันเนี้ยฮะ ก็เลยต้องเปิดหน้าร้านเนี่ยไว้รับลูกค้า
ค่ะ อืม
ก็ แรกๆก็ยังยัง เรื่อยๆอยู่
ค่ะ
ก็จนแบบเขารู้ว่าเอออ๋อร้านร้านร้านเรานะอะไรเงี้ย แล้วก็เริ่มมากันเยอะขึ้น
อืม แล้วตอนนั้นเราเลือกทำเลอะไรยังไงอะคะ
ทำเลก็ จริงๆหาอยู่ พักใหญ่เหมือนกันหาหาก็คือไม่ได้จนมาเจอแบบ
ค่ะ
มีพื้นที่อยู่ ที่หนึ่งแต่มันเล็กหน่อยอ่ะ
ค่ะ
แต่เราก็คิดว่าเออเราก็เริ่มเริ่มเล็กๆก่อนแล้วกัน
อืม
ก็เราก็เน้นคือว่าเน้นตรงป้ายแล้วก็เรื่องป้ายโฆษณาอะไรเงี้ยให้มันดูชัดเจน
ค่ะ อื
ดูน่าเข้าร้านอะไรเงี้ย
มคือขนาดร้านเนี่ยไม่เป็นไร
ฮะ
แต่ป้ายใหญ่ไว้ก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใหญ่ไว้ก่อน
ก็คือเด่นสะดุดตาคนผ่านไปผ่านมาก็คือเห็นเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จก็คือว่าคนก็รู้จักเยอะ
อืมอ่ะแล้วตอนนั้นพี่ปุ๊ได้ช่วยอะไรยังไงแล้วหรือเปล่าคะ
ก็ตอนนั้นตอนเปิดร้านคือออกจากงานมาแล้ว
โอ้ออกจากงานประจำเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืมมั่นใจได้ยังไงอะคะ
ต้องลองดูอะพี่
อืม
เพราะว่า ทุกอย่างถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้
ค่ะความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเพราะเรามีรายได้ประจำประจำทุกๆเดือน
อย่างงานใช่ ค่ะ
ทำน้อยทำมากเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราจะต้องได้เท่าเนี้ย กับการที่ต้องมาเริ่มต้นใหม่อะค่ะ
อืมมันก็ต้องลองเสี่ยงอะค่ะถ้ามันถ้าธุรกิจเราไปไม่รอดไม่ไอ้นี่จริงๆ
อืม
เราก็ปิดร้านแล้วก็ไปหาทำงานประจำเหมือนเดิม
อืมคือมองว่านี่เป็นอีกหนึ่งความหวังหรือเปล่าคะตอนนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็
ถ้ามันไปรอดเราก็โอเค
ค่ะ แล้วคิดว่ามันน่าจะโอเคกว่างานประจำยังไงตอนนั้น
อยู่ได้ ก็คือถ้างานประจำมันมันเบื่ออะค่ะ
อืม
มัน อย่างเจ้านายมั่งเพื่อนอย่างที่บอก
ค่ะ
พอมันเจอหลายๆวันหลายๆงานเข้ามันก็เลยว่าถ้าเรามีเป็นของตัวเอง มันน่าจะดีกว่าไหม
มันเป็นความรู้สึกที่สะสมด้วยอะใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ เห็นเขาพูดว่าเขาชอบด่าลูกน้องจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าเราเราลองเป็นเจ้านายดูบ้างเราจะด่าลูกน้องไหมประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะโอ้โหนี่แค่เบรกแรกนะคะก็รู้ละว่าความเป็นมาเป็นไปของทั้งคู่เป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะท่านผู้ชมเราจะไปรับฟังมุมมองดีๆเพิ่มเติมในการบริหารธุรกิจของทั้งคู่นะคะพักกันสักครู่เดียวค่ะ